ท่านนายกเนี่ยจากที่ลงพื้นที่อยุธยาใช่ไหมคะท่านก็เริ่มวางโครงการไปแล้วนะคะที่จะดันโครงการระบายน้ำ1แสนล้านแก้น้ำท่วมซ้ำซากค่ะซึ่งท่านนายกอนุทินเนี่ยก็ได้ให้สัมภาษณ์ถึงการลงพื้นที่ที่อำเภอบางบาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะว่าได้สั่งการเร่งให้ดำเนินการจ่ายเงินเยียวยาตามเกณฑ์ของปภ.แล้วค่ะเนื่องจากช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีการผลัดเปลี่ยนรัฐบาลนะคะจึงอาจจะทำให้การทำงานเนี่ยช้าไปบ้างหลังจากการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาแล้วนะคะก็จะรีบดำเนินการทันทีเพราะว่าความทุกข์ร้อนของประชาชนเนี่ยรอนานไม่ได้ค่ะส่วนหลังจากนี้เนี่ยจะไปลงพื้นที่ที่ไหนอีกหรือเปล่าเนี่ยท่านนายกบอกว่ามีลงแน่นอนแต่ว่าตอนนี้สถานการณ์อุทกภัยเกิดที่ในช่วงภาคกลางขณะเดียวกันก็มีแผนที่จะต้องเร่งโครงการต่างๆเพื่อสนับสนุนการระบายน้ำทางน้ำค่ะก็จะมีการศึกษาทางระบายน้ำตอนใต้เขื่อนเจ้าพระยาที่จังหวัดชัยนาทแล้วก็ไปลงอ่าวไทยส่วนงบประมาณเนี่ยที่จะมาทำโครงการปรับปรุงระบบชลประทานฝั่งตะวันออกตอนล่าง
ค่ะ อืม
เพื่อทำให้เกิดการระบายน้ำตั้งแต่จังหวัดชัยนาทแม่น้ำป่าสักไหลไปลงอ่าวไทยเนี่ยต้องใช้เวลา 7-8 ปีก็คิดว่าจะใช้งบประมาณเนี่ยมากกว่าแสนล้านบาทค่ะตกปีละ 10,000 กว่าล้านบาทซึ่งท่านบอกว่าเนี่ยถ้าพูดถึงในระยะยาว 7-8 ปีเนี่ยไม่ได้เยอะแต่ว่าต้องรีบทำพื้นฐานให้เรียบร้อยค่ะเพื่อให้โครงการนี้เนี่ยเกิดขึ้นถ้าเทียบกับเงินช่วยเหลือเยียวยาเนี่ยที่จะต้องจ่ายทุกปีปีละ 3-4 หมื่นล้านบาทถือว่าเป็นจำนวนเงินที่มากกว่าที่จะมาทำโครงการที่เป็นถาวรวัตถุซึ่งเป็นประโยชน์ต่อการระบายน้ำแล้วก็ผันน้ำออกจากพื้นที่ภาคกลางได้ก็จะแก้ไขปัญหาได้ในระยะยาวค่ะเพราะว่าการที่จะต้องไปเจอประชาชนเวลาน้ำท่วมทุกปีแบบนี้นะคะไม่ไหวแล้วก็ต้องมาขอโทษต้องนำถุงยังชีพมาให้ชาวบ้านเนี่ยไม่ได้อยากได้ค่ะดังนั้นโครงการที่จะแก้ไขปัญหาระยะยาวซึ่งท่านนายกเองบอกว่าจะทำแน่นอนไม่ว่าจะต้องข้ามไปกี่รัฐบาลก็แล้วแต่ท่านก็จะทำ
อืม อืม ก็ต้องทำนะคะ
ค่ะ
ทีนี้